การอัปเดตข้อเสนอคลอ เกี่ยวกับนะคะเวอร์ชัน 2.21 ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งข้อเสนอนี้นะคะเพิ่งผ่านเมื่อวันที่ 12 และจะเริ่มที่จะอัปเกรดในวันที่ 12 นะคะ วันที่ 12 ก็คือเมื่อวานนี้ของโซนเอเชียนะคะ ก็ผ่านมาแล้ว ก็น่าจะอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือข้อเสนอนะคะ นอกจากนี้ของ Luna Classic นะคะก็ต้องติดตามนะคะ ข้อเสนอนี้ที่กำลัง เปิดโหวตอยู่ที่ น่าสนใจนะคะ เพราะปลาวาฬรายใหญ่ๆค่ะ ก็เข้าไปโหวตนะคะ ถ้าไม่สำคัญจริงๆปลาวาฬจะไม่เข้าไปโหวตนะคะ รายใหญ่ๆจะไม่โหวตค่ะ ที่ผ่านมารายใหญ่ๆจะไม่โหวตนะคะ ก็คืองดการโหวตแต่ข้อเสนอนี้ค่ะนะคะ ก็คือข้อเสนอ 11767 ค่ะ เกี่ยวกับ Test Market นะคะ Swam นะคะ Mint นั่นเองนะคะ Limiter นะคะ ก็ปรากฏว่า All Node และก็ HCC และก็ VP ค่ะ รายใหญ่นะคะ อีก 2 รายรวมแล้วประมาณ 3 รายค่ะ ก็ไปโหวตให้ข้อเสนอนี้ที่เกี่ยวกับบล็อกเชนนะคะ ในการรื้อฟื้นให้ระบบเก่าๆที่เคยทำนะคะ ปิดไปกลับมาใช้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ผลปรากฏว่าตอนนี้นะคะ ตอบ Yes อยู่ที่ 42 ผ่านแล้วนะคะ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะผ่านหรือไม่นะคะ มาดูในข่าวของนะคะ ในส่วนของชิบะอินุกันบ้างค่ะ ข่าวแรกเกี่ยวกับปลาวาฬค่ะ ปลาวาฬนะคะ นี่คือที่อยู่เบื้องหลังทำธุรกรรมของชิบะนะคะ วาฬนะคะ เพิ่มขึ้น 229% ค่ะนะคะ ช่วงนี้จะมีข่าวปลาวาฬค่อนข้างบ่อยนะคะ ชิบะเริ่มต้นสัปดาห์ด้วยธุรกรรมปลาวาฬพุ่งสูงขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้น 229 เมื่อต้นสัปดาห์ข้อมูลจากบริษัทวิเคราะห์ Into the Box เผยปริมาณธุรกรรมขนาดใหญ่ของชิบะนะคะ เพิ่มขึ้น 229% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ มีปริมาณธุรกรรมขนาดใหญ่ถึง 1.23 ล้านล้านชิบะนะคะ Into the Box จุดประเภทนะคะ จัดประเภทธุรกรรมที่มีการโอนเงินมากที่สุด 100,000 ล้าน 100,000 ดอลลาร์เป็นธุรกรรมขนาดใหญ่ตัวบ่งชี้ปริมาณธุรกรรมขนาดใหญ่ในกรณีนี้จะคำนวณจำนวนสกุลเงินดิจิตอลทั้งหมดที่ถ่ายโอนในธุรกรรมดังกล่าว ปริมาณธุรกรรมขนาดใหญ่ให้ นะคะ ค่าประมาณจำนวนเงินทั้งหมดที่วาฬทำธุรกรรมใน 1 วันนะคะ ปริมาณธุรกรรมขนาดใหญ่ที่เพิ่มขึ้นบ่งชี้ว่ามีกิจกรรมสูงในหมู่วาฬไม่ว่าจะซื้อหรือขายในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีการโอนมากกว่า 9.08 ล้านดอลลาร์ในธุรกรรมที่มากกว่า 100,000 ดอลลาร์ ซึ่งอาจบ่งบอกได้ว่านะคะการหักเงินเกิดจากวาฬผู้ถือครองรายใหญ่นั่นเองนะคะ การเคลื่อนไหวของราคาตอนนี้นะคะก็อยู่ที่นะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะก็นะคะเคยพุ่งขึ้นไปนะคะสูงสุดนะคะ ก็คือ 11 นั่นเองนะคะแต่ตอนนี้ก็ยังดาวลงอยู่ต้องจับตาดูที่สหรัฐอเมริกากำลังจะมีการประกาศ CP นะคะจะเปิดเผย CP นะคะก็มีการคาดการณ์ราคาไว้นะคะว่าจะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นนั่นเองนะคะจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องจับตาดูต่อไปค่ะ อาทิตย์นี้ค่ะจะมีการประกาศตัวเลข CPI นะคะก็คือตัวเลขเงินเฟ้อนั่นเองนะคะมาดูข่าวนี้ต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงชิบะอาจเพิ่มขึ้นได้หากทำลายกำแพงอุปทานนะคะก็คือ290ล้านล้านชิบะก็คืออาจจะลดสูตรไป1ตัวเหลือ04ตัวนะคะก็เป็นเรื่องปกติถ้าจะไป04ตัวนะคะไม่ได้ยากเลยนะคะ แต่ช่วงนี้ตลาดมันไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่นะคะชิบะอาจทะลุแนวต้านหลักบางจุดได้ หากสามารถเอาชนะกำแพงอุปทานชิบะที่สำคัญมูลค่า290ล้านล้านที่ราคานะคะ04ตัว1ดอลลาร์นะคะข้อมูล จากแหล่งข้อมูลวิเคราะห์ Blockchain Into the Box เผยให้เห็นกำแพงอุปทานที่สำคัญที่ราคาเฉลี่ย04ตัว1ดอลลาร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูล Into the Box ชี้ให้เห็นว่ามีที่อยู่นะคะมากถึง 416.75K แห่งที่ซื้อชิบะ290ล้านล้านระหว่างนะคะระหว่าง05ตัว8กับ0 4ตัว14นะคะนั่นหมายความว่ามีการซื้อเยอะที่สุดนั่นเองนะคะโทเค็นชิบะสะสมที่ซื้อในช่วงนี้นะคะสัปดาห์มีมูลค่า 2.09 พันล้านดอลลาร์เทียบอัตราที่มีอยู่ข้อมูลเพิ่มเติมเผยให้เห็นว่าราคาซื้อเฉลี่ยอยู่ที่0 4ตัว10ดอลลาร์นะคะที่ราคาปัจจุบันชิบะนะคะซื้อขายอยู่ที่0 5ตัว717ดอลลาร์ค่ะเราไปข่าวอื่นต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงชิบะมีการ burn การเผาพุ่งสูงถึง 330% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะมียอดเผานะคะก็คือนะคะ24 ชั่วโมงที่ผ่านมา 333.144 นะคะคิดเป็นโทเค็นก็คือ180นะคะล้านโทเค็นนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือยอดการเผาค่ะนะคะไปข่าวอื่นต่อเลยค่ะข่าวนี้พูดถึง Shibarium นะคะบันทึกเหตุการณ์สำคัญในการทำธุรกิจ มาดูนะคะ Shibarium ซึ่งเป็นเครือข่าย Ethereum Layer 2 ที่พัฒนาชิบะได้ก้าวข้าม นะ ได้ก้าวข้ามเกณฑ์การทำธุรกรรมสำคัญไปแล้วเกินกว่า 2 ล้านธุรกรรมและรองรับ นะคะที่อยู่กระเป๋าเงินมากกว่า 1.1 ล้านล้านที่อยู่นะคะ Shibarium ซึ่งเป็นเครือข่ายนะคะ Ethereum Layer 2 ของชิบะประสบความสำเร็จในการทำธุรกรรมครั้งสำคัญตามข้อมูลล่าสุดของนักสำรวจ ค่ะนี่ก็คือข้อมูลนี้นะคะก็เป็นการอัปเดตก็แล้วกันไปดูข่าวอื่นต่อนะคะข่าวนี้พูดถึงทีมนะอธิบาย Shibarium ในฐานะนะคะชิบะนะคะ Turbo Booster นะคะเครือข่ายกล่าวว่าจะเป็นประโยชน์ต่อชิบะบรอนและลิสนะคะมาดูเนื้อหานะคะผู้ดูแลระบบนะคะของชิบะนั่นเองได้พูดถึง Shibarium ว่าเป็นผู้สนับสนุนเทอร์โบของสกุลเงินนะคะดิจิทัลโดยยืนยันว่าชิบะบอนลิสจะได้รับประโยชน์จากบล็อกเชน layer ที่2นะคะผู้ดูแลระบบ Discord นามแฝงนะคะ เดวิดนะเดวิน ชีนะคะพึงอธิบาย Shibarium เป็นเซลล์ลับความของสกุลเงินดิจิทัลในข้อความที่เป็นมิตรล่าสุดถึงผู้ชื่นชอบชิบะนะคะเขากระตุ้นให้ชุมชนมองว่า นะคะ L2 บล็อกเชนเป็นตัวสนับสนุนเทอร์โบที่จะเร่งการเดินทางของชิบะและมอบผลประโยชน์ที่โดดเด่นสำหรับชิบะบอนและลิสนะคะนี่ก็คือข้อมูลที่เขาพูดในทวิตนั่นเอง Shibarium ซอสสูตรลับของเราคิดว่ามันเป็นเทอร์โบ booster ของเราที่จะช่วยเร่งการเดินทางของคริปโตของเราบิตคอยน์นะคะชีฟและลิสทั้ง3จะได้รับประโยชน์นะคะดารินชีกล่าวนะคะดารินชีเรียกร้องความอดทนนะคะนี่ก็คือข้อมูลที่เขามีการแบ่งปันในทวิตนั่นเองนะคะและเขาก็ดูที่เขาขอบคุณผู้ชื่นชอบนะคะ นี่ก็คือข่าวสารสำหรับชิบะเรามาปิดท้ายด้วยข่าวสารของนะคะ Baby Doge สักเล็กน้อยว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะคะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่อัปเดตนะคะสำหรับ Baby Doge นะคะ ก็มีแต่ว่าร่วมไว้อาลัยนะคะนี่นะแปลว่าผู้นำนะคะรวมถึงทีมงาน Baby Doge น่าจะอาศัยอยู่ที่อเมริกานะคะเพราะอะไรเพราะเขานะร่วม ไว้อาลัยให้คนที่จากไปในประเทศอเมริกานะคะฉะนั้นหมายความว่านะคะทีมงานหรือผู้ออกหรือผู้ทำงานของ Baby Doge น่าจะอยู่ในอเมริกาเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็ต้องรอจับตาดู AI นะคะเพราะตอนนี้ Baby Doge กำลังโปรโมท AI อยู่นะคะในเนื้อหาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องของ AI หมดเลยอย่างเช่นยุคใหม่ของ Baby Doge กำลังจะมาเร็วๆนี้ ซึ่งจะทำให้ชุมชนสามารถสร้างมินได้ภายในไม่กี่วินาทีเราหวังว่ามิน Baby Doge ท่วมนะคะท่วมทั้งทั่วทั้งอินเทอร์เน็ตนะคะมาสร้าง Baby Doge AI กันค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เขาสร้างให้เห็น AI นะคะจากการวาดภาพ AI นะคะช่วงนี้ก็จะเป็นการมุ่งเน้นโปรโมท AI นะคะ NFT ของ Baby Doge เป็นหลักนะคะจะปิดท้ายด้วย Baby Doge นะคะท้ายสุดเลยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ต้องขออภัยเรื่องเสียงขัดๆนะคะขาดขาดหายหายนะคะวันนี้ดิฉันก็มาใช้ไมค์นั่นเองแต่ปรากฏไมค์ดับไปอีกแล้วนะคะ แปลว่าไมค์นี้ใช้ไม่ได้แล้วต้องทิ้งขว้างเลยนะคะต้องหาซื้อใหม่ละนะคะสำหรับคลิปในวันนี้คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะต้องขออภัยจริงๆสำหรับเสียงขาดๆหายๆนะคะเนื่องจากไมค์นั่นเองนะคะดิฉันมีไมค์2ตัวนะคะไมค์หนึ่งเป็นไมค์เล็กที่ติดกับเสื้อนั่นเองปรากฏว่าไอ้ไมค์เล็กเนี่ยแหละมีปัญหานะคะดิฉันก็กลับมาใช้ไมค์ใหญ่อีกรอบหนึ่งนะคะเพราะไมค์ใหญ่น่าจะใช้ได้อยู่นะคะวันนี้ก็คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะดิฉันจะปิดท้ายด้วยคำเตือนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ